สามครั้งคำนับครั้งที่หนึ่ง คำนับครั้งที่สอง คำนับครั้งที่สาม เจ้าหน้าที่ส่งธูป สองธูปพร้อมกัน สองธูป เจ้าหน้าที่รับธูป
现在已经到场。
ท่านหูตุงเหมยกงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำจังหวัดสงขลา พลตำรวจโท ดอนผู้อำนวยการ ท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและนางสาวสุภาพรกำเนิดผล สมาชิกสภาผู้แทน มูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเซียเสี่ยงตึงอย่างยาวนานตาม ปณิธานของท่านไต้ฮง
林宗熙先生，尊敬的各位来宾、女士们，同声善堂成立六十六周年暨常年。
ใหญ่ แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำจังหวัดสงขลา ท่านเดชอิศขาวทองนะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลา เลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ ท่านสุภาพรกำเนิดผล สมาชิกสภา ผู้แทนราษฎร มิตรภาพสามัคคี ตรงเสียเชียงตึงหาดใหญ่ คุณ และเมื่อรัชกาลที่ห้าได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนี้ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน ประเพณีขากองแงะและที่อื่นต่างรู้ดีว่าที่นี่จะใกล้เคียงและได้เริ่มมีคนศรัทธาในองค์ไต้ฮงโจวซือมากขึ้น จึงเกิดการสร้างและที่สำคัญมูลนิธิได้มีการจัด
ให้สัญญาณนับถอยหลังในพิธีเปิดพร้อมๆกัน เริ่มจาก อ่าเดี๋ยวเรามาเตรียมกันก่อนนะคะ เรานับจากห้า
我们都很兴奋，对吗？这个开幕式，
จนถึงหนึ่งนะ สาม สอง
สอง
หนึ่งค่ะ
หนึ่ง